สวัสดีครับ ผมจินนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำซอลไนซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของเกาหลีนะครับ งั้นเรามาดูกันว่าวันขึ้นปีใหม่นั้นเขาทำอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย เอาทักทายหน่อยครับ พี่เจรัศมัง
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
กำลังจะเตรียมทำอาหารที่กินในวัน อะไรอ่ะ
เท่าไหร่
ใช่ไหม
ซอยไหล โอ้โห นี่เตรียมอะไรแบบเยอะมากเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ คือวันขึ้นปีใหม่ที่เกาหลีเขาก็เป็นการรวม ตัวกันของญาติญาติแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบเตรียมอาหารกันเยอะมีหลายชนิดด้วยจริงๆอ่ะ
เยอะมากเลย มันกำลังทำอะไรอ่ะ
น้องกำลังจะเตรียม น้องกำลังจะเตรียมทำชอนของเกาหลี
ชอนเกาหลีเหรอ
ใช่
เขย่าเขย่าแล้วลองเขย่าแบบว่าเบาๆนะเว้ยเดี๋ยวมันจะถุงแตก
ได้นะ
เดี๋ยวทีนี้ก็แตก
นี่ไง
อันนี้ขั้นตอนกำลังจะชุบใช่ไหม
ใช่ชุบเสร็จละ ชุบเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้ว
จากนั้น
จากนั้นเราก็ลงไปทอดเลย
ลงไปทอดนะ
สุกแล้วเนาะ
สุกไวไปปะ
เหรอไวไปเหรอ
เวลามันเป็นผักนี่
อันนี้เขาเรียกอะไร이게 꼬치지
น้อง
꼬 치
เออไม่ใช่กด
อันนี้동태 동태전
อืม
호박 호박전
ไม่บอกจ้ะ
ถ้าภาษาไทยก็คือ รวมมิตร ปลา ฟักทอง พี่เจทำอะไรอ่ะ
กำลังจะทำชับเช กำลังเตรียมตัวจะทำชับเชจริงๆชับเชมันไม่ใช่ทำอย่างนี้นะวิธีทำอ่ะ แต่พี่จะใช้วิธีแบบว่าวิธีง่ายๆเออ
ที่รัก
จริงๆต้องเทน้ำออก
สมบังทำอะไรครับ
ทำชอนเหมือนเดิมนั่นแหละพี่จิน
อ๋อ แต่อันนี้เป็น ชอน
อันนี้จะเป็นหมูเนื้อหมู
กำลัง ใส่เสื้อผ้าให้มันด้วย
ใช่เดี๋ยวมันหนาว คืออยากได้ลูกมืออีกคนหนึ่งอ่ะ จริงๆก็แบบว่า
มองพี่ทำไมอ่ะ
ตั้งกล้องแล้วก็มาช่วยน้องได้ไหม
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมไปช่วยน้องสาว ทำอาหารนะครับ น้องผมตอนนี้ว่าแล้วอยากได้คนช่วยมือ โอเคถ้างั้น
ไม่จะว่าขนาดนั้น
เดี๋ยวผมจะไปช่วยน้องก่อนนะ มา
เทน้ำมันฮะ
เปิดไฟก่อน
มาเปิดไหนมาเปิดไฟไง
เนี่ย เปิดแล้วเนี่ย
ยังไม่เปิด ตอนนี้ก็ให้มันไฟแรงไปก่อนก็ได้จะได้ร้อน พี่จินเลือกเองนะ
ได้เดี๋ยวพี่ทำให้
เอาเสร็จพอดี
อันนี้คือสิ่งที่เราทำเมื่อกี้นะครับอันนี้พี่เจทำอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อันนี้มันดูต๊อกมันดู
ต๊อกมันดุ
ต๊อกมันดูกุ งั้นผมขอไปกินก่อนนะครับหิวแล้ว แล้วเจอกัน